การเลือกทิศทางความคิดอย่างรู้ตัวจะทำให้คุณเชื่อมโยงกับพลังงานต้นกำเนิด คุณคือตัวตนอันเป็นนิรันดร์ที่อยู่ในรูปทรงของสิ่งที่เป็นรูปธรรม ซึ่งคุณได้เลือกที่จะมีส่วนร่วมในประสบการณ์ชีวิตที่เป็นรูปกายอันเฉพาะเจาะจงนี้ ด้วยเหตุผลอันวิเศษหลายประการ และความเป็นจริงที่อิงเวลาและระยะทางบนโลกนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเวทีที่คุณจะสามารถเพ่งความสนใจกับทัศนคติของตัวเองได้ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเป็นการเฉพาะ คุณคือจิตรับรู้อันเป็นนิรันดร์ที่ขณะนี้อยู่ในร่างที่มีรูปกายเพื่อความตื่นเต้นและความเบิกบานในการเพ่งความสนใจและการสร้างอย่างเฉพาะเจาะจง ตัวตนที่มีรูปที่คุณนิยามว่าเป็นตัวคุณนั้น ยืนอยู่บนความคิดชั้นนำขณะที่จิตรับรู้ซึ่งเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของคุณนั้นถาโถมเข้าใส่คุณ และในช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติเกินบรรยายนี้จะมียามที่คุณเปิดกว้างและยินยอมอย่างแท้จริง ที่จะทำให้ต้นกำเนิดของคุณได้ถ่ายทอดผ่านตัวคุณบางครั้งคุณก็ยอมเต็มที่ที่จะให้ธรรมชาติที่แท้จริงของตัวตนของคุณได้หลั่งไหลผ่านตัวคุณ แต่บางครั้งคุณก็ไม่ยอมให้มันทำเช่นนั้นเอาเสียเลย ขอให้คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถที่จะยอมให้ธรรมชาติที่แท้จริงของคุณไหลทะลักเข้าไปในตัวคุณ และเข้าใจว่าเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับอย่างมีสติรับรู้ให้มีการเชื่อมโยงอย่างเต็มที่กับความเป็นตัวคุณ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของคุณ ประสบการณ์ของคุณจะเป็นประสบการณ์ที่สุขสันต์หรรษาอย่างเต็มที่ การเลือกทิศทางของความคิดอย่างรู้ตัว จะทำให้คุณเชื่อมโยงกับพลังงานต้นกำเนิด กับพระผู้เป็นเจ้า กับความสุข และกับทุกๆอย่างที่คุณเห็นว่าดีได้เสมอ ซึ่งความผาสุกอย่างที่สุดคือหลักพื้นฐานของจักรวาลของคุณ ความผาสุกคือหลักพื้นฐานของจักรวาลนี้ ซึ่งความผาสุกคือหลักพื้นฐานของสรรพสิ่งที่มีอยู่ มันหลั่งไหลไปสู่คุณและผ่านไปในตัวคุณ คุณเพียงแต่ต้องยอมรับให้มันเข้าไปเท่านั้น เหมือนอากาศที่คุณหายใจเข้าไปนั่นแหละ คือคุณเพียงแค่ต้องเปิดรับ ผ่อนคลาย และดึงดูดมันเข้าสู่ตัวตนของคุณ ทันทีที่คุณระลึกได้ว่าตัวตนจริงๆของคุณคือใคร ซึ่งคุณตั้งใจเต็มที่ที่จะแสดงถึงความเป็นอิสระของตัวเองออกมาอย่างไร้ที่สิ้นสุด เปี่ยมสุข และเป็นการร่วมสร้างที่มันสร้างสรรค์ คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าความผาสุกหลั่งไหลมาสู่คุณมากมายขนาดไหน เข้าใจหรือเปล่าว่าการจัดการสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆในนามของคุณนั้นมีอยู่สำหรับคุณมากมายขนาดไหน เข้าใจหรือเปล่าว่าคุณได้รับความรักใคร่เทิดทูนขนาดไหน เข้าใจหรือเปล่าว่าสรรพสิ่งในโลกใบนี้ สรรพสิ่งในจักรวาลแห่งนี้มันเข้ากันได้อย่างเหมาะเจาะขนาดไหนในการทำให้ประสบการณ์ของคุณนั้นสมบูรณ์แบบ คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าคุณได้รับความรักมากมายแค่ไหน คุณโชคดีแค่ไหน ได้รับความเทิดทูนแค่ไหน และเป็นส่วนที่สมบูรณ์เพียงไรของกระบวนการสร้างนี้ อยากให้คุณเข้าใจธรรมชาติอันเปี่ยมสุขของตัวตนของคุณ และอยากให้คุณเริ่มมองหาหลักฐาน เพราะเราเองจะแสดงให้คุณเห็นอยู่ทุกขณะว่า คุณจะยอมให้ตัวเองได้มองเห็นมัน ทั้งผู้คนที่รักคุณ เงินทอง ประสบการณ์ที่สมหวัง และสิ่งอันงดงามต่างๆ ที่เรียงรายกันอยู่ ทั้งสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆ ที่เรียงรายอยู่ และทั้งประสบการณ์อันน่าทึ่งในการร่วมสร้างสรรค์ที่เรียงรายกันอยู่ โดยที่คุณจะได้พบกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยเหตุผลที่สำคัญอย่างเยี่ยมยอด ซึ่งไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากการทำให้ตัวเองได้สมหวัง พึงใจ รื่นรมย์ และได้พบกับความชื่นบานในชั่วขณะนั้นๆ การเคลื่อนเข้าไปข้างหน้าของคุณเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะต้องเกิดขึ้น คุณอดไม่ได้เลย นอกจากการเคลื่อนไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว แต่คุณไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อตะลุยเคลื่อนไปข้างหน้า คุณอยู่ตรงนี้เพื่อให้ได้พบกับความปิติสุขอย่างยิ่งยวด นี่แหละที่คุณมาอยู่ที่นี่